วีรกรรมของแมวจรเช้านี้ค่ะ ป้าเปิดประตูมาเขาวิ่งมาเหมือนจะเอาอะไรมาโชว์สักอย่างหนึ่งอะเป็นเจ้ากระรอกค่ะ ป้าช่วยเขาไม่ทันจริงๆอะเขาพะงาบพะงาบ แล้วก็ตาย แมวก็พยายามกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะคะ โยนไปนู่นไปนี่อยู่สักพักหนึ่งอะป้าก็ไม่กล้าแย่งเขาหรอกค่ะ ดูท่าทางเขาดุอะ ป้าเห็นแล้วกลัวจังเลยอะสงสัยว่าต้องตัดสินใจอีกทีแล้วล่ะ ว่าจะเลี้ยงเขาต่อไปไหมนะคะ เอ่อสายตาเขามันเหมือนกับ จะหวงเหยื่อที่เขาตะปบมาได้อะค่ะ ป้าเดินออกมานอกบ้านเขาก็จะมาพยายามมาเคล้าเคลียแต่เล่นแรงอะจะมากัด เท้าป้านะคะ ป้าก็ต้องรีบไปเอาน้ำล้าง เอาสบู่ฟอกสบู่ค่ะ แล้วในที่สุด เชื่อไหมคะ ป้าก็ไม่กล้าที่จะแย่งกระรอกไปฝังหรือไปทิ้งอ่ะ เพราะเขาเล่นอยู่นานเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ไปไหนเลยค่ะ อยู่ตรงหน้าประตูเนี่ย ในป้าต้องให้ลูกชายอ่ะมาเอากระรอกไปฝังนะคะ เอ๊ะ ป้าชักลังเลแล้วสิว่า ทำไมเขาดุเกินอ่ะ ที่จริงแล้วกระรอกอ่ะวิ่งอยู่บนต้นไม้บ้านป้าหลายหลายตัวเลยนะ ป้าก็งงมากเลยว่าเขาไปตะปบลงมาได้อย่างไรนะคะ กระรอกอ่ะเป็นสัตว์ที่น่ารัก ป้ารักเขานะ ถ้าเทียบกับแมวอ่ะ ป้าว่ากระรอกน่ารักกว่าเยอะเลยอ่ะ ตอนนี้ไอ้เจ้าแมวจรเนี่ยมาอยู่บ้านป้าจนเกิดความคุ้นเคยแล้วค่ะ อาหารก็อร่อย เอ่อ เปลี่ยนรสชาติมาทุกวัน แล้วป้าจะทำอย่างไรกับเจ้าแมวตัวนี้ดีล่ะคะ